สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีผู้ติดตามนะฮะ ก็แจ้งงานแล้วครับวันนี้ ทวีชัยภาพยนตร์บิ๊กทวีชัยโปรโมชั่นนะครับ ก็คืนนี้ค่ำคืนนี้ฉายที่วัดสนวนในนะครับ ขอ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็มา มาชมกันได้นะฮะ กับบิ๊กทวีชัยโปรโมชั่นบิ๊กทวีชัยภาพยนตร์นะครับผม แจ้งบุ๊กงานนะครับ วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ เรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาชมได้ สองคืนนะครับ สิบแปด สิบเก้า พฤศจิกายน ก็เป็นงานกฐินลอยกระทงนะครับ สองงานเลยนะครับผม หรือไม่ไงไม่รู้ครับผม อ่ะมาชมกันได้นะฮะ เรียนเชิญเรียนเชิญนะครับ สองคืนนะครับสองคืนสิบแปดสิบเก้านะฮะเดือนพฤศจิกายนนะฮะ มาเยี่ยมชมกันได้ กับบิ๊กทวีชัยโปรโมชั่นจันทร์ปลาสดบุรีรัมย์นะฮะ สิบแปดสิบเก้านะครับพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เรียนเชิญนะครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะครับ มาร่วมกันลอยกระทงได้นะที่วัดสนวนในนะครับผมครับขอบคุณครับจบคลิปแค่นี้นะฮะ สวัสดีครับ